สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้อยู่กับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เนาะนะครับหนุ่มออฟฟิศก็มาลงทงลงทาคือเก่าเนาะนะครับ มื้อวันหยุดก็มาส่องเบิ่งไร่เบิ่งนาเนาะนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นเนาะนะครับว่า อ่า นาหนุ่มออฟฟิศ หว่านใหม่ครับพี่น้อง อืม หว่านใหม่เนาะนะครับ เพราะว่า อ่า พ่อเฒ่านะครับ อ่า เลาบอกว่า สองไร่บนนี่เนาะครับ ที่เป็นข้าวนาคาเนาะพี่น้อง ข้าวนาคาเราหว่านนะครับ ที่นี่ ข้าวนาปีมันเป็นข้าว กข สิบเนาะนะครับ หว่านแล้ว มันขึ้นแซมกันครับพี่น้อง มันปนกันหลายครับ ปนกันหลายเทิงนาคาเทิง กข สิบ ที่นี่ก็เลย พ่อเฒ่าเลยตัดสินใจ ไถเลยครับพี่น้อง ไถถิ้มแล้วก็ หว่านใหม่ครับ นี่ครับ ปั่นถิ้มแล้วก็ เราก็หว่านใหม่นะครับ อันนี้ก็พ่อเฒ่าก็ได้มานะครับ ข้าว อ่า นาคานะครับ มาใหม่แล้วก็เอามาพ่นเนาะนะครับ พ่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ข้าวสองมื้อครับพี่น้อง หว่านได้สองมื้อแล้วเนาะนะครับ อ่า เดี๋ยวหมอออฟฟิศพาเบิ่งเนาะนะครับ หว่านได้สองมื้อนะครับ กำลังแตกเนาะนะครับ กำลังแตกเนาะ นะครับ ทางใต้ก็สิเป็น กข สิบครับ กข สิบนั่น เราก็หว่าน กข สิบนี่มีอายุเดือนหนึ่งพอดีครับ อายุเดือนหนึ่งพอดีเนาะนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะหว่านตมเนาะพี่น้อง อันนี้คือหว่านตมนะครับ พ่อเฒ่าเพิ่นก็ พ่นเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ หว่านตมนะครับ ข้าวกำลัง แตกเนาะนะครับ อั่น หว่านตมนี่เราต้อง เอาน้ำออกให้ดีเด้อครับ นี่ครับ คือจั่งแฟนหนุ่มออฟฟิศกำลังเฮ็ดเนาะนะครับ เราก็ต้อง น้ำจั่งซี้ครับ น้ำที่มันขังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เราก็ต้องเอาน้ำออก เพราะว่าว่าซั้นนี่ คันข้าวที่เรามานี่เนาะครับ เรามามันกำลังสิแตกครับพี่น้องนี่ครับ นี่เนาะ เดี๋ยวผม อ่า พาเบิ่งเนาะพี่น้อง หนุ่มออฟฟิศพาเบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้เบิ่งพี่น้อง เนี่ยครับ ก็คือ ตรงนี้นี่ก็ กำลังสิแตกนะครับ กำลังสิแตกขึ้นมานะครับ บางส่วนก็แตกขึ้นมาแล้วเนาะนะครับพี่น้อง ก็ เราก็ต้องเอาน้ำออกนะครับ เพื่อที่บ่ให้น้ำมันขัง นะครับ ถ้าน้ำมันขังนี่มันสิ มันสิเน่าครับพี่น้อง มันสิบ่เกิดเนาะนะครับ สิบ่เกิดเนาะนะครับ เราก็ เอาน้ำออกแบบนี้นะครับ นี่ ต้องเอาน้ำออก นะครับ บ่ให้ขัง หรือให้ขังน้อยที่สุด อ่า บ่รู้ว่าในกล้องสิเห็นบ่บุเนาะครับ นี่ครับ หน่อ หน่ออากลากเลยพี่น้อง นี่ครับหน่อเต็มเลยเนาะนะครับ อ่ากำลังเกิดนะครับ อันนี้เพิ่งหว่านได้สองมื้อเนาะพี่น้อง เพิ่งหว่านได้สองมื้อครับ นี่แหละเนาะครับ อุปสรรคของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะนะครับ ก็บางอย่างเราก็ควบคุมบ่ได้เนาะนะครับ มันก็ ธรรมชาติเนาะครับ มันก็เกิดขึ้นมาปนกัน นะครับ กินก็สิกินบ่ได้นะครับ ขายก็สิบ่ได้ราคา ก็เลยตัดสินใจ ไถถิ้มนะครับ ปั่นถิ้มไปเลย แล้วก็เราก็ลงทุนใหม่ นะครับ อ่า เอาพันธุ์ข้าวมาลงใหม่ แล้วก็ จ้างรถมาปั่นอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ปั่นใหม่แล้วก็ หว่านใหม่ พ่นใหม่เนาะนะครับ คือลง คือลงทุนเริ่มใหม่เลยครับ เพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาก็คือ ถิ้มไปเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นอุปสรรคเนาะนะครับ มื้อนี้ก็ลมแรงจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง อุณหภูมิมื้อเช้านี่ สิบสาม องศาครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า องศาเนาะนะครับ เย็นเย็นพี่น้อง อยู่ทุ่งอยู่ท่านะครับ ลมแรงเนาะ อ่า ลมอาจจะเข้ากล้องนะครับ อ่า พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงลมเนาะนะครับ อ่า เย็นเย็นครับพี่น้อง เย็นฉ่ำๆ เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิพาไปเบิ่ง กขสิบเนาะครับว่า กขสิบนี่งามปานใดแล้ว <coughs> ขออภัยเนาะครับพี่น้อง อันทางข้างเพิ่นก็ลูกข้าวเพิ่นก็ นี่ครับ <laughs> ลูกข้าวเพิ่นก็ เป็นฮวงเป็นนี่ดีดีเนาะครับ นี่เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศ แฟนหนุ่มออฟฟิศกำลังเอา น้ำออกอยู่เนาะนะครับพี่น้อง ทาง หม้องเราหว่านใหม่เราก็ต้องเอาน้ำออกครับ บ่ซั้นหม้องที่มันอยู่ใน บวกนี่มันสิ มันสิเน่านะครับ มันสิ มันสิบ่เกิดเนาะนะครับ อันนี้เป็นกขสิบครับพี่น้อง กขสิบอายุหนึ่งเดือนนะครับ อายุหนึ่งเดือน นี่งามๆพี่น้องเนาะ นะครับ ทางนี้ก็ได้น้ำแล้วนะครับ เรา ฉีดยาคุมไป รอบหนึ่งนะครับ ฉีดยาคุมหญ้าเนาะนะครับ ไปรอบหนึ่งนะครับ กำลังงามๆเนาะพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่ทันบ่ทันหว่านปุ๋ยนะครับ อ่า ทันหว่านปุ๋ยครับ พอเบิ่งอยู่เดะเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ นาปรังนี่ นาปรังนี่สิบ่ สิบ่งามส่ำนาปีเนาะนะครับ เพราะว่า อ่า บ่แม่นฤดูกาลของ ของข้าวเนาะนะครับ เพราะว่าเรา เราเฮ็ดนอกฤดูนะครับ แต่เป็นนาปีนี่ก็สิ งามกว่านี้เนาะนะครับ นาปีมันก็สิมีน้ำฝนนะครับ ธรรมชาติเนาะนะครับ อันนี้เราเป็นน้ำที่ว่าเราสูบขึ้นมา เนาะนะครับพี่น้อง ข้างบนก็เป็นนาคาเนาะนะครับ ที่ ที่บอกไปเนาะนะครับ เราก็เพิ่งหว่านได้สองมื้อนะครับ อ่า ก็สิมื้อนี้ก็สิมี พ่อเฒ่าก็สิเที่ยวออกมา อ่า ตักน้ำออกนะครับ หม้องใดมันขังนะครับ เอ่อ สิได้ตักน้ำออกนะครับ บ่ให้ขังหลาย มันสิ มันสิเน่านะครับ มันสิบ่เกิดเนาะ นะครับ ส่วน น้ำทางใต้นี่ก็ พอมีอยู่เนาะนะครับ เพราะว่าก็ ก็เอาออกมาจากข้างบนนะครับพี่น้องนะ อ่า เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศกับแฟนหนุ่มออฟฟิศเดี๋ยวสิพาย่างเลาะ รอบๆเบิ่งนะครับอีกทีหนึ่ง อ่า ไร่ล่างนี่จะเป็นกขสิบเนาะพี่น้อง กขสิบนะครับ เรา ลงปังครับ ก็มีหม้องห่างหน่อยหนึ่งเนาะนะครับ ก็บ่หลายครับบ่หลายพี่น้อง บ่หลายครับ พอเบิ่งอยู่ครับ ฝั่งนี้งามเนาะพี่น้อง เออ งามดีงามดีนะครับ กำลังงามงามเลย ฝั่งนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ อ่ะ ลมแรงครับพี่น้อง ลมเย็นส่วยส่วยเลยครับ อ่า อุณหภูมิก็สิบแปดสิบเก้าองศานะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็สี่โมงเช้าแล้วครับ แต่ว่าก็ยังเย็นอยู่ครับ เย็นแล้วก็มีลมจักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่า พามาพี่น้องมา อ่า เลาะเบิ่งไร่เบิ่งนา ชมนาชมสวนเนาะนะครับ ผลผลิตที่เรา ลงทุนไปเนาะพี่น้อง น้ำรั่วบ่ อ่า มีน้ำรั่วแล้วพี่น้อง เดี๋ยว หนุ่มออฟฟิศก็สิได้ แต่ง แต่งเบิ่งหม้องมันรั่วมันนี่ นี่ครับ โอ้ น้ำรั่วอีหลี ต้องแต่งครับ บ่ซั้นน้ำเรามันก็สิ ไหลออกไปนาเพิ่นเบิดนี่ครับนี่ น้ำหลายหลายนี่มาจากนาเราเบิดครับ อือ น้ำมันออกมาจากนาเรานี่ล่ะครับ เพราะว่า ของเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังเดะครับ บ่ทันได้สูบได้หยัง แต่ว่าน้ำ น้ำนาเราไหลออกไปเต็มแล้วเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับ อ่า พาพี่พาน้องนะครับมา อ่า เลาะเบิ่งนะครับ เบิ่งข้าวเราเนาะนะครับ ข้าว อ่า ที่เราหว่านไปแล้วเดือนหนึ่ง อายุเดือนหนึ่งเนาะนะครับ ของกขสิบ แล้วก็ ข้างบนนาคาเรา เราหว่านใหม่นะครับ เพราะว่าข้าวมันปนกันหลาย นะครับ ปนจากลูกข้าวเนาะพี่น้อง ลูกข้าวนาปีเป็นกขสิบ แล้วก็ข้าวเราหว่านใหม่ มันเกิดปนกันครับ เกิดปนกันจน จนบ่เป็นตาได้ จนบ่เป็นตาเอานะครับ ก็เลยต้อง ต้องหว่านออกเนาะนะครับ หว่านใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับ สำหรับ อ่า ขอบบุญขอบคุณนะครับ อ่า พี่น้อง นะครับ ผู้ติดตามผู้เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิว ทุกยอดไลค์นะครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะนะครับ ขอให้ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ อยู่ดีมีแรง ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ